คุณย่าเคยพูดเอาไว้ รสเลิศของวัตถุดิบชั้นยอดจากเทือกเขามาลายัน เนื้อกวางชั้นยอดที่นุ่ม อ่อน หวานมันหนุบหนับ และหญ้าไซลัดที่นำมาทอดกับเนื้อกวาง เข้ากันอย่างลงตัว
ปะดมปะตะดมปะปะดมตำตำตะดม ตำตะดมปุมปุม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม SIT THE GAME มีคนให้ความสนใจคลิปผมเป็นอย่างมากเลยนะครับ อ่า มีคนคอมเมนต์มาเพียบเลย
ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ปึ๊บเป๊ะปุ๊บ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 นี่
ผมขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้โหแบบ โอ้ขอบคุณมากจริงๆ ที่ชอบคลิปผมเออผมจะทำมาเรื่อยๆนะครับ โอ้ขอบคุณมากเลย ว้าวสุดยอด เออวันนี้ผมก็ จะพามา ทำงานรีวิวงานนั่นเอง นะ เป็นงานล่ากวางนะครับ ล่ากวางที่แบบได้เงินแบบ โอ้ พระเจ้าเงินดีมากเลย นะ ควรมาทำนะครับ เป็นเงินที่แบบเออไม่ใช่เป็นเงิน เป็นงานที่แบบหาเงินแบบได้แบบดีมากในช่วงนี้ สุดยอด เยี่ยมมากเลยบอกเลย โอ้มีหนังเสือด้วย หนังเสือจากการล่าของนายพราน และมีเตาปิ้งย่างพร้อมรับประทานอาหาร รับประทานเนื้อกวางชั้นเลิศวิธีการทำงานหรือมางานนี้ทับ จี พี เอส เลือกสถานที่ต่างๆ นะครับ แล้วก็เลือกอ่าร้านขายอุปกรณ์ล่าสัตว์นะครับ ปึ๊บ อ่า ขึ้นจุดแดงๆในแผนที่แล้วนะ นี่ มาตรงจุดนี้เลยนะ จุดนี้เลยนะครับ แดงๆเนี่ยแผนที่ อ่า แล้วเราก็เดินเข้าไปใน เนี่ย เออ ในกระท่อม จะมีพ่อค้า อดีตนายพรานป่า เรากดตัวเอ็นนะเพื่อซื้อของจากเขานะครับ นี่จะมีของอยู่สามอย่าง ให้เราซื้อกระเป๋าเป็นอย่างแรกนะครับ แล้วก็ซื้อกับดัก เพื่อเอาไปวางกับดักต่างๆ ส่วนเต็นท์นี่ เต็นท์จะเอาไว้สำหรับในการย่างเนื้อกวาง เนื้อกวางก็จะสามารถเพิ่ม เลือดได้แล้วแล้วเผาเอ่อย่างเนื้อแล้วก็จะได้กระดูกสามารถเอากระดูกไปคราฟกระเป๋าที่ทำให้ อัพกระเป๋าที่จุเยอะขึ้นนั่นเอง อืม เดี๋ยวผมจะพาไปวางกับดักก่อนแล้วเราค่อยไปดูที่อัพกระเป๋ากันอีกทีเลยครับ โอ้ยอุปกรณ์เยอะจริงร้านนี้ขโมยได้ไหมครับเนี่ย ครบชุดจริงๆมีสายเขียวด้วยนะ <laughs> อ่าอันนี้ก็คือ เอ็น พี ซี คุณป้า ค้าเนื้อกวางนะ นี่เขาจะรับซื้อเนื้อกวางเรา ราคาพันห้า อ่าจุดที่เราต้องไปวางกับดัก นี่เลยจุดสีส้มๆในแผนที่นะ นะครับไปให้ได้นะ อย่าบอกว่าไม่เห็นนะมันจุดโคตรใหญ่เลยนะครับนะ ใครไม่เห็นนี่ตาต้องเป็นอะไรสักอย่างเออ ไป ไปกันครับไป ลุย ปึ๊บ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  ขับรถก็ระวังพลิกคว่ำด้วยนะครับ ขับรถบนเขามันอันตรายนะ ทางไปอาจจะยากลำบากหน่อยแต่ถ้าชำนาญแล้วคุณจะสามารถขับได้อย่างเชี่ยวชาญ ไม่มีวันล้มเด็ดขาดนะครับ การจะเป็นนักล่าที่ดีได้นั้น คุณต้องใจเย็น อดทนอดกลั้น รอเหยื่อมาติดกับ เหยื่อโนชา นายพรานอย่างเรามันต้อง รอ รอเข้าไป ถ้าเราใจร้อน ไม่มีวันที่จะได้ เนื้อกวางชั้นเลิศจากเทือกเขามาลายันแห่งนี้ได้หรอกนะครับ อ่าถึงพื้นที่ล่าแล้ว เราก็เลือกสถานที่ที่จะวางกับดักได้ตามใจชอบเลยครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะ ผมก็จะไปวาง อยู่บนเขาน่ะ เขาว่ากวางชั้นเลยมันมักจะอยู่บนเขาที่สูงสูงนะครับ โอ้ยกับความ อ่ะขึ้นไปวางเลย ดีครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อ่าพอถึงที่หมายก็กดตัว H เลือกกระเป๋าเดินป่านะครับ เลื่อนลงมาสุดๆเลย เราก็จะเจอให้เราเอากับดักกดใช้นะกดใช้กับดักเราก็จะวางได้ วางไปเรื่อยๆเลย วางจนเกิน limit สิบ สิบอันเนี่ยมันวางได้ต่อรอบสิบอันนะครับ อืม อ่ะวางไปเรื่อยๆเยอะๆเยอะๆ เออใครมาล่ากวางก็อย่าลืม โลชั่นทาถูทาถู กันยุงด้วยนะครับ แมลงสัตว์กัดต่อย หรือยุงมันเยอะนะในป่า ระวังกันด้วย แล้วจะเป็นผื่นพื้นพื้นคันกัน ภูมิแพ้ เธอไม่มีวันกลับนะ อืม ไม่ต้องงงนะครับทำไมเวลามันไม่เดิน ในระบบมันจะเดินเวลาให้นะ อ่า แต่ว่าที่เราเห็นนี้มันจะไม่เดินให้ เพราะว่ามันเป็นการแบบ เมื่อก่อนมันเป็นแบบมีตัวเลขนะเวลามาทำให้เซิร์ฟเวอร์ lag เลยเขาปรับปรุงให้แบบตัวเลขมันนิ่งนะครับ อืม แต่ว่าเวลามันจับอยู่ตลอดเลยนะ ถ้าใครมีกระเป๋ากวางก็ วางกับดักก็จะลดเวลาเหลือสามนาที อ่า อันนี้ก็เต็นท์นะ อ่า เต็นท์ที่เอาไว้แบบปิ้งย่างเนื้อกวางนะครับ กดใช้ เนี่ยของมือถือมันจะไม่เห็นเต็นท์นะครับ ถ้าเป็นของ พี ซี นี่เราจะเห็นเต็นท์ใหญ่มากสวยด้วยนะ เออ นี่เราก็จะได้ ไอ้ถ้าเราย่างก็จะได้กระดูก และเนื้อกวางมาอยู่ในกระเป๋านะ สามารถเอาไปคราฟได้ คราฟกระเป๋าน่ะ อืม อ่าแล้วก็รอเวลานะครับ ของผมรอเวลาสามนาทีนะ ถ้าไม่มีกระเป๋าก็จะประมาณ สี่นาทีนี่แหละ หรือห้านาทีมั้งกับดัก ไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้ ปึ๊บ โอ้โห ดูกวางสิ ติดเยอะเลย นี่ ถ้ากวางติดมันจะเป็นแบบนี้ ให้เรากดตัว เอ็น เพื่อเก็บกวางขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะจะไปอยู่ในช่องกระเป๋าของเรา อืม เก็บให้หมดเลย รวย งานนี้รวย เยอะแบบนี้รวยนะ แบบนี้คือดวงดีนะ ได้เยอะแบบนี้ แล้วเราก็เอาไปขายที่ ข้างๆร้านขายอุปกรณ์จะมียายหรือป้าคนหนึ่งที่เขารับซื้อกวาง เป็นตัวตัวอยู่นะ เออ แล้วเราก็ไปนะ ไปขี่รถไปเลย ฟึบ อ่า ถึงแล้ว อืม โอ้ย เกือบชนคน เนี่ย ไปหา ไปหายายหรือป้าคนนี้เลย ไปขายเนื้อ ไปขายตัวกวางเป็นๆให้เขานะ นี่ ตัวละพันห้านะ เยอะอยู่นะ ราคาดี คุ้มมาก ไปหาตัว โอ้ ได้เงินกลับมาเป็นหมื่นเลยนะ สุดยอด อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดไอ้นี้นะ จุดทำกระเป๋ากวางอัปเกรดกระเป๋ากวางนะนี่ มันอยู่ในเทือกเขาที่ เขาทำการตัดไม้กันเอาไว้เป็นกองๆนะครับ เป็นกองเยอะๆเลยเป็นไม้แบบเยอะๆเป็นที่ตัดไม้นั่นแหละ จะมี เอ็น พี ซี อยู่ นี่ เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้เลย พ่อค้า กระดูกกวาง พ่อค้าแลกกระดูกกวางนะ กด N เลยนี่ใช้กระดูกกวางร้อยห้าสิบชิ้นเพื่อ ได้รับหัวกวางหัวกวางก็คือ ไอเทมช่วยอัพกระเป๋าไอ เดินป่าของเรานั่นแหละเออ นี่อยู่ตรงนี้นะครับดูนะแหกตาดูนะครับ อย่าบอกว่าไม่เห็นต้องเห็นนะพามาดูขนาดนี้แล้ว อืม โยปุโจอูอ่ะปั๊บปั๊บปั๊บ นี่นี่นี่ จี ที เอ Morgan City เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง และช่วยแชร์ด้วยนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาดูกันเยอะๆนะขอบคุณมากนะครับไปก่อนแล้ววันนี้